เรียนท่านผอ.หลักสูตร ท่านอาจารย์ เพื่อนพ้องน้องพี่มศสิบหก ทุกท่านที่เคารพรักครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมประสพโชค บุญมี ปัจจุบันก็อยู่ในส่วนของยุทธศาสตร์ทางการเมือง มีความสนใจและชอบการเมืองเป็นอย่างมาก มีความคิดและแนวอุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งผมมาคลุกคลีในแวดวงทางการเมือง มานานพอสมควรแล้วหลายสิบปี แล้วก็เคยเป็น คณะที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เคยเป็น ที่ปรึกษาเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการ ป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด ที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการคมนาคมและอีกหลายอย่างที่ผมเคยคลุกคลีในแวดวงเกี่ยวกับ การทำงานจิตอาสาประชารัฐ ทำดีด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ที่ปรึกษาของเลขาสบต.ที่ดูแลเรื่องพื้นที่สีแดงภาคใต้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ผมมีความชอบและสนใจในการที่จะอุทิศตนเพื่อ ประเทศชาติและส่วนรวม เพราะว่าสิ่งที่ผมทำนั้นเป็นการให้ กับสาธารณะกับสังคม การเป็นผู้ให้นั้นทำให้ผมได้รู้สึกมีความสุข จึงสนใจที่จะทำงานในเชิงจิตอาสาเพื่อส่วนรวมประเทศชาติ นี่คืออุดมการณ์และแนวความคิดของผม ผมเลยขออนุญาตแนะนำตัวว่าผมมีความคิดและวิสัยทัศน์ในการที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างไร และผมสนใจที่มาเรียนหลักสูตรนี้ก็เพราะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติของบ้านเมืองของประชาชน คำว่าความมั่นคงในความคิดของผมนั้น มันเป็นความมั่นคงทั้งทางด้าน เศรษฐกิจการเมืองและสังคมความเป็นอยู่ปากท้องของประชาชนความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน การแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อนภัยคุกคามในทุกๆมิติที่ผลกระทบต่อสังคม สิ่งเหล่านี้เราต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ คนหลายๆคนในทุกสาขาวิชาชีพเพื่อผนวกเอาความคิดของบุคคลหลายๆบุคคลนั้นมาหลอมรวมและประมวลผลความรู้ให้เกิดความแหลมคมมีสติปัญญา ในการที่จะแก้ไขปัญหา หลักสูตรนี้ผมคิดว่าจึงเป็นแหล่ง รวมคน ที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์หลากหลายสาขาอาชีพ มาอยู่ร่วมกันบนอุดมการณ์เดียวกันมีความคิดเป็นในทิศทางเดียวกันที่เห็นผลดี ต่อส่วนรวม ผมคิดว่าเมื่อผมมาเรียนนั้น ผมจะเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้งานให้เกิดประโยชน์ ต่อประเทศชาติและส่วนรวม ให้มากที่สุด